ก็ขอโอกาส จากคณะสงฆ์ทุกรูป ขอเจริญพร ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่1เนาะ ไม่นับเมื่อวานนี้เป็นคืนที่2วันที่1เรา ได้มารวมกัน บอกตัวเองว่าเราจะมาปฏิบัติธรรม หลวงพ่อก็มาเป็นผู้มองผู้ดู ก็ดีใจ เห็นโยมทั้งหลายทุกคน ใส่ใจเอาใจใส่ต่อการปฏิบัติ ถ้าเราทำดี ความดีอันนั้นคงจะตอบสนองพวกเรา ให้ใจเราดีให้ใจเราสบาย แต่ถ้าถามว่า ไม่เห็นสบายเลย <laughs> ยังไม่สบายอยู่เพราะยังน้อยอยู่ ยังไม่พอที่จะสบายเลย ยังไม่พอที่จะสงบเลย แต่ก็เริ่มมีบ้างได้รับความสบายเกิดขึ้น บางคนก็ สบายใจดีประมาณนี้ หลวงปู่ชาเคยอธิบายหลายอย่างในการปฏิบัติ แม้แต่คำภาษาโลก ก็เอามาใช้เป็นคำอธิบาย เพื่อความเข้าใจของพวกเรา อย่างทานอาหารนี่ เพิ่นก็บอกว่ามันอิ่มตั้งแต่คำแรก ไม่ใช่อิ่มคำสุดท้าย แต่พวกเราทั้งหลายเข้าใจว่าคำสุดท้ายนั้นมันอิ่ม ที่จริงมันอิ่มตั้งแต่คำแรกมันว่า เรานั่งหลับตานี่มันก็คิดแปลกๆเลย คิดไม่เหมือนคนได้บางทีก็ดีคิดไม่เหมือนคนไม่ได้นั่งไม่ได้ปฏิบัติ แต่คำแรกมันอิ่มมันอิ่มน้อยๆ เรายังไม่รู้สึกว่ามันอิ่ม แต่เราต้องทานไปทานไปกินไปกลืนไปกลืนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงคำสุดท้ายพอแล้ว เราอาจจะไปเห็นตรงนั้นคือ มันอิ่ม ทีนี้ถ้าจะไปเอาคำสุดท้ายทีเดียวเลยมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้มันก็คงยังเป็นคำเริ่มต้นอยู่เหมือนเดิม หลายหลายอย่างเป็นธรรมชาติบอกเรา วันนี้ ตอน5 โมง 6 โมงเศษๆ พระอาทิตย์ขึ้นแต่6 โมงเช้า เขาก็เดินทางไปเรื่อยๆ เดินไปที่ตก เดินไปทางตะวันตก ในที่สุดก็ลงไป พระอาทิตย์ไปไหนไม่รู้ พรุ่งนี้ก็จะมาขึ้นอีก พระอาทิตย์ดวงเก่าไหม หรือดวงใหม่ ไม่รู้ ที่คิดก็คงเป็นอันเก่านี่แหละ เวียนไปเวียนมา เวียนไปเวียนมา ทั้งหลายเหล่านั้นถ้าเรามองเป็นธรรม มองมาถึงชีวิตก็อยู่ในลักษณะอย่างนั้น เหมือนกับชีวิตของพวกเราทั้งหลาย เราทั้งหลายก็กำลังเดิน เดินไปเรื่อยๆ เหมือนกัน หลายคนมีภาระในการเดินทาง แต่จำเป็นจะต้องเดิน มีภาระเก็บเอาอะไรบ้าง พลุงพลังสารพัดจาก ชีวิตเดินไปไหน เกิดเป็นเบื้องต้น เดี๋ยวก็เดินต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ ภาษาเราว่ามันแก่ไป แก่ไปลากไป เหมือนกับเราพูดกันทั้งหลายว่า โอ้ย บางครั้งเหนื่อย เหนื่อยมากๆ ไม่อยากจะเดินต่อไป เราจะไปไหนเนาะ ตอบตัวเองก็ไม่ได้ แต่จำเป็นจะต้องเดิน ไม่เดินธรรมชาติก็เดินไปเรื่อยๆของมันอย่างนั้น มันหยุดไม่ได้ นั่นคือชีวิต หลายอย่างเราเอามาเปรียบเทียบในการเดินทางทั้งหลายเหล่านี้ ชีวิตคือการต่อสู้ เราเคยให้กำลังใจกัน เราเคยให้กำลังใจตัวเอง ชีวิตคือการต่อสู้ บางทีมันเหนื่อยและต่อสู้เพื่ออะไร ทำไมต้องต่อสู้ด้วย ทำไมชีวิตนี้จึงมีแต่การต่อสู้ ทำไมมันลำบากแท้ เขามันเหนื่อย มันเหนื่อยมากจริงๆ แต่เราก็ไม่มีที่อยู่ เราจะอยู่ไหนล่ะทีนี้ จำเป็นก็ต้องเดินไปอีกต่อไปอีก ถึงวาระสุดท้ายสุดท้ายนั้นมันเป็นสุดท้ายของร่างกายเฉยๆเด้ ที่ว่ามันไปตายเนี่ยเป็นสุดท้ายของร่างกายเฉยๆ แต่วัฏสงสารนี้ยังไม่จบ ยังจะต้องเดินทางต่อไปอีก ยังจะกลับมาขึ้นเดินอีกเหมือนพระอาทิตย์ วันนี้ตกไปแล้ว ไม่รู้เขาไปไหนพรุ่งนี้ก็จะมาขึ้นอีกเดินทางต่อไปอีก บอกอะไรมนุษย์บ้างบอกอะไรพวกเราบ้างเราได้ความรู้สึกอะไรจากพระอาทิตย์บ้าง ถ้าเราไม่คิดอะไรก็เหมือนพระอาทิตย์ก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติอยู่ เนาะ <laughs> เนาะก็เลยเอาเองเลย พระอาทิตย์มีคุณต่อมนุษย์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลายก็ไม่น้อยมาก แต่ถ้าเรามองไม่เห็นประโยชน์ก็ไม่มีอะไรทุกอย่างทำหน้าที่ของใครของมันจริงๆมนุษย์นี่แปลก มนุษย์นี่สำคัญ มนุษย์ถ้าพูดถึงก็เหมือนผู้อยู่ระหว่างกลางๆเนี่ย ภูมิกลางๆภูมิระหว่าง ผู้ที่สร้างบุญผู้ที่สร้างบาป สรรพสัตว์ทั้งหลายต่ำๆลงไปเป็น ภูมิต่ำๆลงไป พวกนั้นเป็นพวกรับกรรมไปใช้กรรม ทำไปจากมนุษย์นี่ แล้วก็ไปรับกรรมมีนรกบ้างมีอะไรบ้างเป็นพูด รวมไปถึงมาเกิดเป็นมนุษย์อีก โอ้ยบางคนได้แขนมาไม่ครบได้ขามาไม่ครบ ได้หูมาไม่ครบได้ตามาไม่ครบ แม้แต่ได้อวัยวะบางส่วนมาก็พิกลพิการหลายอย่างไม่สมบูรณ์เลย คิดประมาณนี้เราโชคดีเราเป็นผู้มีบุญจริงๆเป็นมนุษย์สมบัติ เนาะ อาการ32ของพวกเราสมบูรณ์ มีบ้างบางข่าวบางอย่าง อาจจะได้มากกว่าคนอื่นบางข่าวเราคิดเอาเองเหมือนกับเราได้มากกว่าคนอื่น เหมือนกับเราปวดเนี่ย นั่งอยู่อย่างเนี้ย โอ้ยมองดูคนอื่นเหมือนกับนั่งเฉยเหมือนกับจะสงบดี แต่เราทำไมมันปวดแท้ทำไมมันปวดแท้ นี่จะต่อสู้ประมาณเนี่ย คิดอย่างนี้คือเหมือนกับลำบากกว่าคนอื่น เหมือนกับเราลำบากคนเดียวประมาณนี้ วัฏสงสารนี้ มันน่ากลัว พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายจึงเห็นความน่ากลัวของวัฏสงสารการเวียนว่ายตายเกิด เกิดทุกข์ข่าวเป็นทุกข์ล่ำไป เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ ไม่ค่อยจะพูดถึงความสุขเลย สุขสามอย่างล้นก็ไม่รู้เป็นสุขอะไรสุขล้นมาจากไหนก็ไม่รู้ ความทุกข์ เป็นอริยสัจธรรม อยู่ในหมวดอริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้ธรรม หมวดหนึ่งชื่อว่าอริยสัจธรรมอริยะ คือความจริงไม่รู้แปลผิดหรือไม่ผิดขออภัยกับท่านมหาทุกท่านเด้อ อริยะผู้ไกลจากข้าศึก ผู้พ้นจากข้าศึก พระพุทธเจ้ารู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจธรรม ข่าวตรัสรู้ใหม่ๆยังไม่ได้ประกาศศาสนาจึงมาทบทวน ในปฏิจจสมุปบาททบทวนอริยสัจธรรมเนี่ย ทบทวนอริยสัจสี่ประการ ทุกข์ พระพุทธเจ้าเข้าใจในทุกข์ละทุกข์เลิกทุกข์เป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง แจ้งในทุกข์เข้าใจในทุกข์โอ้ยทุกข์มันมากเนาะ มันมากจริงๆมันมากจริง ถ้าเราไปยึดถือมัน ความยึดถือผูกพันนี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราไปยึดมันเราไปถือมัน ถ้าเราไม่ถือมันมันก็คงจะไม่หนัก มันมีก้อนหินก้อนหนึ่งอยู่หน้ากุฏิหลวงปู่ชา หลวงปู่ชาแม้แต่ก้อนหิน ก้อนนั้นก็เอามาอธิบายให้โยมฟัง โยมอาตมามีก้อนหินก้อนหนึ่งอยู่หน้ากุฏิใหญ่เบ้อเลย บางวันอาตมาก็ออกไปนั่งมันสบายสบายเนี่ยมานั่งก้อนหินก้อนนั้น ก้อนหินก้อนนี้หนักไม่หนัก หนักมากด้วย แต่หลวงพ่อแต่อาตมาไม่ได้ไปยกมันไม่ได้ไปแบกมัน บางทีบางโอกาสไปนั่งมันสบายสบาย <laughs> มันก็เลยไม่หนัก หลวงพ่ออาตมาก็เลยไม่ลำบาก บางอย่างเพิ่นก็อธิบายง่ายๆอย่างเนี้ย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็เหมือนกัน คราวหนึ่งมีท่านมหาองค์หนึ่ง ท่านไปวัดหนองประพง เพราะจิตติศัพท์ของหลวงปู่ชาว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้คนว่าไป ก็เลยอยากออกไปดู คำหนึ่ง อาจารย์ชา หลายอย่างก็คืออยู่หรอก แต่ว่าไม่เห็นว่ายึดมั่นถือมั่นทำไมไปสร้างศาลามันหลังใหญ่ <laughs> ถ้าสร้างแล้วไม่จะไม่ยึดถือหรือ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไม่ยึดถือ หลวงปู่ชาก็บอกว่าท่านมหา ถ้าจะยึดถือไม่ใช่ใหญ่ถึงขนาดเข็มเล่มเดียวมันก็ถือมันก็ยึด ไม่รู้แก้ปัญหาเข้าข้างตัวเองหรืออะไรประมาณนี้ นี่คือความคิด พวกเราทั้งหลาย คำว่าปล่อยวางปล่อยวาง คงจะวางไม่ได้ง่ายๆ เพราะความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งภายนอกก็ดี สิ่งภายนอกคืออะไรคือสมบัติต่างๆ ที่เราหามาได้ จะให้เอาทิ้งให้โยนทิ้ง ก็คงจะลำบากอยู่ ลูกสามีภรรยา นั้นเป็นยิ่งเป็นเรื่องผูกพันมาก รวมมาอีกขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ขันธ์ห้านี้เราก็แบกแบกไม่ใช่น้อยเหมือนกันแบกหนัก แม้จะเจ็บปวดอุ้ยปวดตาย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  วางได้ไหม ไม่ใช่ของง่าย ไม่ใช่ของง่าย ครูบาอาจารย์ปฏิบัติจึงบอกว่า ทำลายตัวตนทำลายความยึดมั่นถือมั่น ทำลายยังไง นั่งนี่แหละเอานั่ง ให้มันตาย สู้มันจริงๆเลยสู้มันจริงๆมันไม่ตายมันไม่ <laughs> ตายหรอกเอาตายก็ให้มันตายมันจะอยู่ไปทำไมประมาณนี้ใช้อย่างนี้จริงๆเลย ความเจ็บปวดเนี่ย ที่จริงมันเจ็บภาษาเจ็บเนี่ยเจ็บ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 มันเจ็บทีน้อยๆเจ็บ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 นี่ชั่วโมงหนึ่งมันได้มากอยู่เลยเนาะ บางคนไม่ถึงชั่วโมงเลยแบบโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวมันมาก ที่จริงก็ไม่มากกว่าคนอื่นหรอก แต่ความอดทนมันน้อย บางคนความมีความอดทนน้อย เหมือนกับของนั้นมันหนักบางคนไม่มีกำลังยกอะไรพอจะขึ้นมันก็ยกไม่ขึ้นเพราะกำลังเราน้อย ความอดทนเรามันก็เหมือนกันนะ ที่นั่งเฉยอยู่ก็อดเอาเลยไปกว่านั้นถ้ามองเห็นเป็นธรรมชาติเข้าไปถึงธรรมปฏิบัติเข้าไปถึงธรรมจริงๆกายานุปัสสนาสติปัฏฐานสติพิจารณาเห็นกายในกายสักแต่ว่ากายโอ้ยอยู่ไกลมากจริงๆ ครูบาอาจารย์จึงบอกว่ามันอยู่ฟากตายนู่น หมายความว่าฟากตายคือมันตายมันจะตายเอาให้มันตายซะ เพิ่นจะบอกว่าถ้าความอ่อนแอทั้งหลายเหล่านี้ไม่ตาย เราคงยังไม่พบความจริง เราจึง ยังเข้าไปถึงความจริงไม่ได้ ถูกความยึดมั่นถือมั่นหลอกลวงคำว่าตัวคำว่าตนคำว่าเราเป็นเราเป็นนั่นเราเป็นนี่เราเจ็บเราปวดเราจะตายเรากู ภาษาหลวงพ่อพุทธทาสว่ากู ตายตายแท้ๆตายแท้ ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ตาย เราก็คงจะเป็นทาสสิ่งเหล่านี้อยู่เราคงจะทำตามสิ่งเหล่านี้อยู่นี่คือวัฏฏะสงสาร ผู้เห็นภัยหรือผู้เห็นคำสอนพระพุทธเจ้าคือข้อปฏิบัติแล้ว ตายก็ตายประมาณ <laughs> มันไหวไหมเราไหวไหมตายก็ตายให้มันตายลงที่ ที่จริงนั่งคืนหนึ่งไม่ตายนะ2 คืน 3 คืนก็คงยังไม่ตายหรอก แต่ความอ่อนแอนี่แหละมันจะตาย มันจะตายจริงๆมันจะตายจากเราจริงๆมันจะทิ้งเรานี้ไป ถ้าเรากล้าทำจริงๆนั่นคือการสลัดซึ่งความยึดมั่นถือมั่นออกด้วยการปฏิบัติ ส่วนมากเราจะพูดกันเฉยๆเอาปล่อยวางปล่อยวางอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะ หรือบางข่าวนู้นคนบางคนหายใจปะงาบปะงาบ พุทโธพุทโธนะระลึกถึงพระพุทธพระเอาไว้นะ โอ้ยป่านนั้นมันระลึกไม่ได้หรอก เพราะเวลายังมีอะไรสมบูรณ์สมบูรณ์อยู่มันยังไม่ลึกเลย ยังไม่มีเลยป่านนั้น <laughs> ป่านนั้นก็หมดโอกาสแล้วมันหมดโอกาสแล้วฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย เป็นผู้ให้โอกาสต่อตัวเอง ญาติญาติพี่ๆน้องๆสามีภรรยาให้โอกาสเรา คุณโยมตุ๊กโยมแม่ให้โอกาสเราให้สถานที่เรา ให้อาหารอู้ยให้เรา ขอให้เราได้ทำเอามากๆได้ดีมากๆเราจะชื่นใจ เนาะ อันนี้ให้โอกาสแล้วเราท่านไหนก็ให้โอกาสตัวเองแล้ว คิดอย่างนี้ เรามันโชคดีจริงๆคิดอย่างนี้เรามันสบายใจมากจริงๆ มองสิ่งที่ดีด้วยใจดีมีแต่ได้ เรามาหันมามองสิ่งที่ดีด้วยใจดี เราจะได้อะไรเยอะแยะมากมาย ข้างบนเจดีย์ไม่ใช่ได้ขึ้นมาง่ายๆนะ โยมมาจากบ้านปื้มเนี่ยถ้าไม่มากับหลวงพ่อไม่ได้ขึ้นนี่นั่นไม่ได้เห็นเนี่ยนั่น เดี๋ยวเราโอ้ยเราโชคดี มองสิ่งที่ดีด้วยใจดี อะไรอะไรไม่ใช่สิ่งที่ดีๆหมดอะไรอะไรเห็นไหมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เดินแค่นี้หลวงพ่อยังไม่ได้เดินเลยเนี่ยมีรถไปรับโอ้ย นี่คือน้ำใจที่เราให้กัน แต่เรามองสูงเกินไปมองต่ำเกินไปแล้วไม่เห็นมองที่เรากำลังกระทำอยู่กำลังให้กันอยู่ มันมองข้ามไปมองข้ามไปมองข้ามมา นั่นคือใจเราไม่สงบ เราเลยมองไม่เห็นสิ่งที่ดีๆเนาะใจเรา <laughs> ก็เลยยังไม่สบาย นั่นจึงว่ามองสิ่งที่ดีด้วยใจดี ใจเราดีมีแต่ได้ มองสิ่งที่ร้ายบ้าง แต่ใจเราดีคงไม่เสียหรอก มองสิ่งที่ร้ายด้วยใจดีไม่มีเสีย ถ้าใจเราดีมันไม่เสียอะไรเลย นี้พอใจเราไม่ดีเลยเสียใจน้อยใจ เรื่องนิดเดียวคิดเป็นเรื่องมาก มาแบกมาทับมาถมหัวใจเราอยู่ แบกยึด อยากได้ตามใจตัวเอง อยากให้มันเป็นอย่างนั้น อยากให้มันเป็นอย่างนี้ ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ นี่คือตัวตัณหาตัวให้เกิดทุกข์ เกิดให้เราดูเกิดกับเราอยู่นี้คือธรรมะที่มาเกิดกับใจเราอยู่ แต่เราหลง โลภโกรธหลง นี่คืออกุศลมูล รากเหง้าแห่งอกุศลทั้งหลายทั้งปวง เมื่อสามอย่างนี้มีหนึ่งก็ดีสองสามก็ดีมีอยู่แล้ว อกุศลอื่นที่ยังไม่เกิดก็จะมาเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมันมาอาศัยเนี่ยเกิดขึ้น บัดนี้เราจะทำลายของสามอย่างอกุศลมูลทั้งหลายนี่เนาะ จึงมาอาศัยพระพุทธเจ้า พุทโธ พุทโธ พุทโธคือผู้รู้ พุทโธคืออาหารที่ดีของใจ บริกรรมพุทโธ พุทโธ พุทโธ ถ้าคนได้ทำได้มากๆมาพุทโธคือผู้รู้ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าเราสร้างผู้รู้ได้มากๆเราก็จะตื่นมีสติตื่นขึ้น มองไปเห็นการกระทำแม้แต่ของตัวเองแม้แต่สิ่งอื่นคนเห็นคนมัวเมาอยู่กับ สิ่งภายนอก หาเอามาแบกพลุงพลังโอ้ยบางทีทั้งน้ำตา หนักมากหนักเด้หนัก จะบอกให้วางก็ไม่วางบอกให้ทิ้งก็ไม่กล้าทิ้ง ก็ยังแบกอยู่เหมือนเดิมประมาณอย่างนี้ ดังนั้นพวกเราทั้งหลายจึงให้โอกาสตัวเอง พุทโธพุทโธนี่แหละจะบอกอะไรเราทุกอย่างถ้าพอ ถ้าพอ ขนาดไหนจึงจะพอ หลวงพ่อก็คงตอบไม่ได้ เหมือนกับเราทานข้าว กี่คำจึงจะอิ่มบอกไม่ถูก อันนี้มันหวานแค่ไหนเอาอุ้ยผลไม้ลูกนี้อร่อยมากนะ ถ้าหลวงพ่ออธิบายทั้งคืนอร่อยอร่อยโยมก็อร่อยขนาดไหนเป็นยังไงพูดไปก็ยิ่งสับสน โยมลองดูที โยนให้คนนั้นโยนให้คนนี้ เอาให้คนนั้นคนนี้ ถ้าทำถูกต้องมันก็นิดเดียวโอ้เท่านี้เองเปรี้ยวอย่างนี้เองหวานอย่างนี้เองดีอย่างนี้เองมันตอบโจทย์จริงๆ อ้าวคงเป็นเสียงฝนหรือว่าเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนจงได้ทำต่อไปเถอะนี่คือสิ่งที่เรามาได้ทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้องขอให้ได้พากันทำ เอามากๆต่อเนื่องฝึกสติของเราให้มากๆก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคน เอวัง